ครูมิ้ม
เก็บดอกไม้ทำพานกันดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ หน้าที่เก็บดอกไม้เป็นของขวัญและมะนาวค่ะ ช่วยกันสุดกำลังเลยค่ะ หาดอกไม้สามอย่างนะคะ หนึ่ง ดอกเข็ม สอง ดอกมะเขือ สาม หญ้าแพรกค่ะ นี่ค่ะน้องมะนาวเจอแล้วค่ะ ดอกมะเขือค่ะ อันนี้ก็ดอกมะเขือพวงค่ะ หญ้าแพรกค่ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ พร้อมค่ะ เรามาขนของกันดีกว่าค่ะ นะโมอาสาถือกล่องค่ะ กล่องอะไรนะ นะโมไม่หนักด้วยนะคะ นะโมบอกนะโมถือได้ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ภายในกล่องคืออะไรค่ะ เป็นที่ชวนสงสัยมากเลยค่ะ ว่าภายในกล่องคืออะไรค่ะ และนั่นก็คือทำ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 ทุเรียนค่ะ หลงลับแลค่ะ ต้องขอบคุณพี่นี้นะคะที่เอามาให้ค่ะ วันนี้เราจะจัดพานด้วยทุเรียนหลงลับแลค่ะ แต่จะจัดอย่างไรไปดูกันค่ะ อันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เริ่มกันแล้วค่ะ ของขวัญและมะนาวช่วยกันหนึ่งพานค่ะ นะโมกับปิ้นช่วยกันหนึ่งพานค่ะ พานทุเรียนเป็นหน้าที่ครูมิ้มค่ะ ในการทำให้มันไม่ตกค่ะ เวลาเด็กๆถือไปจะได้ไม่หล่นใส่ค่ะ นะโมกับปิ้นก็จะง่วงๆหน่อยค่ะ เพราะว่าแข่งจัดพานในช่วงเวลาบ่ายค่ะ เด็กๆอนุบาลจะต้องนอนหลับค่ะ แต่วันนี้สี่คนเป็นตัวแทนมาจัดพานค่ะ เด็กๆทุกคนมีความตั้งใจมากเลยค่ะ และก็อดทนด้วยค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยกันคิด ช่วยกันตกแต่งค่ะ แบบนี้เราต้องคว้ารางวัลเอาไว้นะคะเด็กๆ สู้ค่ะ ครูมิ้มลองเช็คน้ำหนักให้มะนาวลองยกดูค่ะ มะนาวก็ยกไหวนะคะ บอกว่าไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งพาน ชื่อพานว่า เรียนลูกเดียวค่ะ ลืมบอกไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้วัสดุอุปกรณ์ภายในชุมชนของเราค่ะ เราหาอะไรได้รอบๆบ้านเรา รอบๆโรงเรียนของเรา เราจะนำมาตกแต่งพานให้สวยค่ะ มาแล้วค่ะ น้องของขวัญพร้อมกับถุงมะเขือค่ะ อาสาสมัครไปเอาถุงมะเขือมาให้คุณครูค่ะ มะเขือมาจากบ้านพี่ตังนะคะ พี่ตังเก็บมาให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปดูตอนสำเร็จกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ